ค่ะสำหรับงานวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากด้วยมันเหมือนเป็นการฝึกเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างบางสถานการณ์เราก็ไม่รู้ตัวเองจริงๆว่าเฮ้ยทำไมเราไม่คิดแบบนี้ทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้มาทำกิจกรรมแล้วก็ฟังโค้ชสอนนะคะเออมันก็ปรับใช้กับเราได้จริงๆอะค่ะพอเวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบนำสิ่งเหล่านั้นนะคะไปปรับใช้กับการทำงานด้วยค่ะ
ก็สิ่งที่ประทับใจวันนี้นะคะ จริงๆประทับใจทุกๆทุกๆกิจกรรมเลยเนาะแต่ที่แต่แต่แต่ที่ชอบที่สุดก็จะเป็นที่ให้นอนบนบนลูกโป่งอะค่ะอ่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนสะท้อนว่าการทำงานแต่ละครั้งอะเรามักจะตัดสินไปก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยอืมแต่จริงๆแล้วมันมีโอกาสซ่อนอยู่อะไรเงี้ยค่ะคือโค้ชทำให้เราเหมือนดึงศักยภาพตัวเองมาใช้ได้มากขึ้นอันนี้คือที่ที่ประทับใจแล้วก็คิดว่านำไปใช้ได้ดีมากๆค่ะ
แต่สำหรับงานวันนี้แจงคิดว่าเราได้ทั้งความรู้ความปรารถนาดีจากทุกๆคน การที่เรามาพบเจอกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆทำให้การทำงานในที่เราจะต้องกลับไปออฟฟิศในวันจันทร์ คือมันจะต้องแบบ เป็นงานที่ที่ราบรื่นที่ทำออกมาจาก จากใจทุกคนจริง ๆ
เพราะฉะนั้นการจัดอบรมในเรื่องของความสามัคคีมันจึงไม่ใช่เรื่องของการให้ความรู้หรือการสอนแต่มันคือการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เราเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างที่พร้อมที่จะอยากจะสามัคคีกันมากขึ้น สิ่งที่ผมพยายามจะให้ทุกคนได้สัมผัสก็คือว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเขายิ้มเป็นเฮ้ย เขาหัวเราะเป็น เขารับฟังความคิดเห็นเราเป็นเหมือนกัน แต่เพียงแค่บางครั้งในการทำงานสถานการณ์บางอย่างมันบีบคั้นจนทำให้เราลืมเรื่องเหล่านี้ไป ผมถึงบอกว่าเราเล่นเกมแบบไหนเราก็เป็นคนแบบนั้นแต่บางครั้งสถานการณ์ในการทำงานจริงๆมันทำให้เราต้องกลายเป็นคนที่อาจจะดูไม่มีน้ำใจบ้าง อาจจะเป็นคนที่ดูใจร้ายบ้างอาจจะเป็นคนที่ดูเคี่ยวดูจี้ดูจู้จี้ดูจุกจิกดูปัญหาดูเรื่องเยอะมาก มันคือสถานการณ์ในการทำงานแต่ลึกๆแล้วทุกคนไม่มีใครเลวร้ายครับ ทุกคนล้วนแล้วอยากที่จะเป็นคนที่ ทุกคนยอมรับด้วยกันทั้งสิ้น